เนี่ยน่ารักจังคนเนี้ยน่ารักเนี่ยสามคนเนี่ย ไฮไลท์ไฮไลท์
ขบวนปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีการซ้อมเสมือนจริงนะครับการเส้นทางสิริมงคลยี่สิบพระเจ้าอยู่หัวปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad ซึ่งมีการซ้อมเราชาวสงขลาอย่าลืมนะครับรักพ่อปั่นเพื่อพ่อวันที่สิบเอ็ดนะครับวันที่สิบเอ็ดนะครับอย่าลืม ประชาชนทุกท่านด้วยเราทำเพื่อพ่อครับคนสงขลารักพ่อนะครับคนสงขลารักพ่อเดี๋ยวจะ ซ้อมเสมือนจริงพร้อมกันนะครับทั้งจังหวัดสงขลาเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและสมพระเกียรติซึ่งจะมีการ เสมือนจริงส่วนวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับจะทำการปั่นจักรยานปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad พร้อมกันพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว Bike for Dad นะฮะซึ่งวันนี้ พี่น้องครับใน น้องประชาชนผู้ใช้เส้นทางด้วยนะครับทางจังหวัดสงขลาจัดกิจ ทุกท่านนะครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับเอาส่วน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับปั่นเพื่อพ่อ Bike for กิจกรรมปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad นะครับ วันนี้
รักของเราก็ใหญ่สุดเพียงใดที่เธอ ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยาน
พี่น้องครับในขณะนี้ทางจังหวัดสง
ได้เลยนะฮะลดความเร็วลงหน่อยนะครับ